สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะนำเสนอแนวทางที่น่าสนใจนะครับ ก็คือสูตรเลขเด่นสองตัวมาบนหรือมาล่างนะครับ ของงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี ห้าเก้า โดยสูตรนี้มีสถิติถูกทั้งหมด สี่สิบสอง งวดนะครับ โดยคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้ว ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่เคยดูสูตรนี้นะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ ตรงคำอธิบายหรือตรงช่องแสดงความคิดเห็น ซึ่งจะมีการอธิบายสถิติเอาไว้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างวดนี้สูตรนี้จะให้เลขเด่นอะไรกันนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ คืองวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี ห้าเก้า นะครับ หรืองวดที่ สี่สิบสอง นะครับ เลขที่ออกคือ เก้าสี่เจ็ด นะครับ อ่า ข้างล่างออก เก้าแปด นะครับ เลขเด่นที่ให้ก็คือ แปดเก้า นะครับ นี่ครับ แปด เข้าล่างนะครับ ส่วน เก้า นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ส่วนในงวดนี้นะครับ คืองวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี ห้าเก้า นะครับเลขเด่นที่ได้ก็คือเลข ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ แล้วผมก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยจะมาฝากนะครับ จากสถิตินะครับ สูตรนี้นะครับจะพบว่าหมายเลขเด่นตัวแรกนะครับ แถวแรกเลยนะครับนี่ครับ นั้นถูกมาตลอดเลยนะครับ จนมาผิดงวดเดียวนะครับ คืองวดที่ สี่สิบ นะครับ อ่าเลขที่ออกคือ หกห้าศูนย์ นะครับ ล่างออก สี่สอง เลขเด่นที่ได้คือ เก้า นะครับนี่ครับ มันผิดงวดเดียวนะครับดังนั้นสูตรนี้นะครับให้เน้นที่เลขตัวแรกนะครับ งวดนี้ก็จะได้เด่นคือศูนย์นะครับ เน้นบนล่างนะครับ แล้วข้อสังเกตที่สองนะครับ เลขเด่นสองตัวนี้นะครับนี่ครับ ช่วงนี้นะครับ ปีนี้นะครับนี่ครับ มันจะเข้าบนนะครับนี่ครับ เลขห้านะครับ เข้าบนนะครับ เลขสี่สี่นะครับแปดนะครับ เข้าบนนะครับสี่นะครับ เข้าบนนะครับหกเจ็ดนะครับ เข้าบนนะครับเก้านะครับ เข้าบนนะครับสี่ก็เข้าบนนะครับนี่ครับ ดูนะครับสี่เข้าบนนะครับศูนย์เข้าบนนะครับสองเข้าบนนะครับเก้านี่ก็เข้าบนนะครับดังนั้นนะครับ ในงวดนี้นะครับศูนย์หนึ่งนะครับ ต้องมาบนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากดูคลิปหวยทั้งหมดของงวดนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ ยู อาร์ แอล ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ในช่องแสดงความคิดเห็น ซึ่งจะมีการอัปเดตทุกครั้งทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook ได้ตามที่อยู่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย และเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าส่วนนี้นะครับ จะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ และขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ จงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ